ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเช้าวันที่ 6 สิงหา 2568 ก็ไม่เช้านะเที่ยงแล้วก็มาอัปเดตการตัดข้าวเนาะก็ตัดจนเกือบเสร็จเพิ่งคิดได้ <laughs> ก็เหมือนที่คุยไปในปีที่แล้วว่าปีนี้เราจะหว่านให้ชิดฤดู แล้วเราจะไม่ต้องตัดข้าว มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่าช่วยไม่ได้ครับ <laughs> คือข้าวโผล่มาเม็ดกว่าครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือต้องชิดกว่านี้ก็ไม่ได้ ถ้าชิดกว่านี้ข้าวมันไม่เกิดอะเวลามันเกิดออกมามันจะขาวเนาะ ก็ต้องมาเหมือนเดิมสำหรับการตัดข้าวถ้าหญ้าเยอะก็เหมือนที่เคยคุยกันไว้นะครับ คือลดระดับน้ำให้มันต่ำอันนี้ผมก็ลดต่ำเกินไป <laughs> คือข้าวมันสูงเกินเพื่อนๆมันลดต่ำกว่านี้ไม่ได้ มันตัดโดนต้นข้าว ก็การทำนาอินทรีย์เนาะ เราไม่ควรที่จะตัดโดนต้นข้าวนะครับ ให้ตัดเอาแค่ยอดเนี่ย มาดูใกล้ๆนะผมจะตัดประมาณนี้เอง คือไม่โดนต้นนะครับ จะโดนแค่ยอดเนี่ย ถ้าแบบนี้ก็เตรียมบันเทิงนะ มันจะไม่เกิด ก็สาเหตุที่ต้องตัด ถ้าไม่ตัดข้าวพัง เมื่อ3 ปีที่แล้วเนาะ น่าจะ2 ปีที่แล้วปีก่อนนู้นที่ผมไม่ตัด ก็แย่เอาเรื่องอยู่ <laughs> ข้าวพัง เพราะว่าต้นมันสูงเกินไป แล้วเหมือนใบมันหนาเกินอะถึงจะเป็นอินทรีย์ก็ช่าง ก็มาดูกัน อันนี้พามาดูสำหรับ แปลงที่หญ้าเยอะเนาะผมก็จะประมาณนี้คือผมจะถ่ายน้ำลงอันนี้ก็กำลังเผาถ่านอยู่ รอมาครึ่งปี ห้ามตัดห้ามเผา ไม่เห็นมีใครมาตัดให้ผมเลย <laughs> หยอกครับ ที่จริงไม่มีเลื่อย <laughs> ก็เพิ่งไปถอยมา หวังให้เขาช่วยคงไม่มีใครมาช่วยหรอก มาดูแปลงนี้ อันนี้ผมก็ถ่ายน้ำลงไปไว้ในคลองเนาะผมลดระดับ ให้มันอยู่แบบยังไงอะ เท่า โคนข้าวอะตัวยอดอะ ไม่ใช่ตัวใบกันตัวยอดข้าวอะ อันนี้เราก็จะตัด นี่ประมาณนี้ เห็นไหม นี่ แล้วผมก็จะเปิดน้ำลงมาคืน เพื่อที่จะให้ท่วมประมาณสัก1 ถึง 2 นิ้ว เพราะว่าข้าวเขาโผล่ใบอยู่แล้ว อันนี้ผมลดระดับน้ำลง ก็อันนี้ตัดไปเมื่อวาน ตัดเมื่อวานวันนี้ก็มาเติมฝั่งนี้ต่อ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการ มารีวิวนาอินทรีย์เนาะในช่วงตัดข้าว ก็จะประมาณนี้แปลงนู้นตัดไม่ได้ครับ คือมันเตี้ยมากผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร ทั้งที่ปล่อยน้ำลงไปพร้อมกันนะ มันยังไงอะคือต้นมันเล็กเกินนะเล็กเกินที่จะตัดอะ น่าจะต้องรอตัดรุ่นนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร คืองงมาก <laughs> คืองงมากปีนี้ปกติมันจะต้องตัดพร้อมกันทุกปี แต่ปีนี้มันไม่เกิด นาแปลงฝั่งนู้นเกิดอยู่แต่มันต้นมันเล็กอ่ะมันไม่สามารถที่จะตัดได้ ก็เลยต้องไว้ก่อนสักพักหนึ่งโอเคครับคุยกันพอหอมปากหอมคอครับสำหรับคลิปนี้